ห้างเสียเสียกะโหลก พอจังหวะ สมงแรกอ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
ดังๆอ้าวกว่าเป็นวัด
เป็นไอ
ยิ้ม
ขี้มูกย่อยแก
แก้มเสียงสูงสูงห้ามเสียงต่ำ อ้าวนั่น
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนหัดแต่ง
ขีดแต้มมาเฮียนกอไก่
ขีแต้มเฮียนกอไก่สระอะสระอา
น่ะมีหางเสียงนี่เข้าท่าป่ะ อ้าวเขาใหญ่
เฮาใหญ่มาแล้ว
เราเรียนศึกษาอ่านพอพึ่ง
อาบอ ปอปาปอปาตาตีสระอีสระอีสระไอไม้มั
พอพาปอปา สละ ไม่มวนนั่นม่วนแต่ม่วนว่าเอาแหม30
ว
รอบเราวันนี้นะสมมงแหละ อ้าวจะได้ไปจากซ้อนละอ้าวป้อแม่
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
เยี่ยละอ้าวว่า
ว่าเป็นหวัดเป็นไอ
มันตันปี
ขี้มูกย่อยแก
ห้ามละจังหวะเหมือนไม่จำตันปี อ้าว
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีด
เรียนมาเขียนสีแต้มมาเขียน
มาเฮียนกอไก่สระอะสระอา
เข้าท่าป่ะอย่ามาได้จ้ะ
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษา
เขา อ่านพอพึ่งพอ
อาพึ่งพอฝาปอปาตาตี
ปอปา ปอปาห้ามบอกปอปาสละอีสละอี
สระอีสระอีสระไอไม้มวน
ปอปาห้ามบอกปอปาได้มันเข้าปอ
ปอ ปอ
เอาเตรียมนะพังจังหวะห้ามหวนเถอะอ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
ต่อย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 เอา
กลัวเป็นหวัดเป็นไอขี้มูกย่อยแก
ยิ้มจำตันละห้ามให้ใจเดี๋ยว อ้าว
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีดแต้มมาเฮียนกอไก่สระอะสระอา
สูงสูง เสียงสูงสูงมีหางเสียง อ้าว
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอาพอพึ่งพอฝาปอปา
ปาปอปา
ตาตีสระอีสระอี
สละ สละไอไม่
สระไอไม้มัว
อ้าวห้องครับได้วันนี้นะ เอาเด็กๆสมองแรกก็แล้วไม่เห็นเดียวนี่ อ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
อ้าวต่อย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 เป็น
กลัวเป็นหวัดเป็นไอเป็นขี้มูกย่อยแก
มาได้ห้ามอ่อนต้องฟังจังหวะ มันไปลงเรียนเพื่อเขียนขีดแต้มมาเหียน
ไปโรง เรียน เขียน แต้มมาเฮียนกอไก่สระอะสระอา
ถ้าใดวันผูกวันหึงมาต่อบท เขาใหญ่
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอาหอพึ่งปอปาปอปาตาตี
อ่าน อะไรอีก
สระอีสระอีสระไอไม้มัว
มันไปหลากไปเลยกับเข้าจังหวะปีมันนะลงโซนนะ เอาแหมไม่แหมกำห้ามสามกำเนี่ยพันปิดไล่ อ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
หน่อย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 อ้าว
กลัวเป็นหวัดเป็นไอ
คิดไปเลื้นน้ำลายกะ
ขี้มูกย่อยแกง
คิงช้อนแต่คิงเลื้นน้ำลายแล้วไปเลื้นตอนนี้จะขึ้น อ้าว
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีดแต้มมาเฮียนกอไก่สระอะสระอา
ดู อ่านหนังสือได้สักทุกวันนี้จะได้ละ อ้าว
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอ่านหัวพึ่งฟอฟ้าปอปาตาตีสระอีสระอีสระไอไม้มัว
สระอี สระไอไม่มวนแปลว่าสระไอนะ อ่านสองคำ เอาจังหวะต้องออกละ อ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
หน่อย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 ขึ้นเลย
ว่าเป็นหวัดเป็นไอขี้มูกย่อยแก
ก็เป็นวัดเป็นไอหลักตัดไอ อ้าว
มันไปเรียนฝึกเขียน
โบ <laughs> เข้มที่วีไปหลงทำน้องกะ เขาใหญ่มาแล้ว นะ อ่านพอเฟิงพอฝ่าปอปาตาตีสละอี
สระไอ
อีสแม่
เอ้ยสระอีสระอี
ชิงเงินมาอ่าน
สระไอไม่ม่วน
ชิงถ้าชิงต้องจำถ้าชิงจำมันต้มได้ มาอ่านหนังสือมันได้อ้าว
ไอ้
อ้าวป้อม
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
เดี๋ยวอ้าวเป็นวัด
เป็นไอ ขี้มูกย่อยแกง
ฮะเสียงสูงสูงอย่างหนึ่งว่าหนึ่งลูกไม่ได้บ่ะ
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีดแต้มมาเขียนกอไก่สระอะสระอา
เสียงสูงพอมือเอาเนี่ยจี้สูงกับสูง
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอาพอพึ่งพอฟ้าปอปาตาตีสระอีสระอีสระ
เราเรียน เอาละ ที่จะมาลูกมันไม่ใช่มาห้าด้วยสระอีไม่สระอีครับบอก เอ๊ะ อ้าวไป บอกแม่
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮื้อไปไหน
ไป บอก ไป ไหน กว่าเป็นวัด
เป็นหวัดเป็นไอขี้มูกย่อยแกง
ต้องเอ็กเสียงไทยละอ่อนนะอันได้อ้าว
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีดแต้มมาเขียนกอไก่สระอะสระอา
มัน บานี้มีหางเสียงบ่ อ้าว
เฮาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอาหอพึ่งปอฟ้าปอปาตาตีสระอีสระอีสระไอไม้บัว
สระอีหาปอสระอี อ้ามกำได้นะกัน เอาทำไมอ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮือไปไหน
ถือว่าเก่งนะมาเฮียนคำเดียวแต่ว่าเป็นวัด
วัดเป็นไอขี้มูกย่อยแก
แก้มสูง
ยักษ์ช้องอะเป็นเรื่องตลก
มันไปโรงเรียนฝึกเขียนขีดแต้มมาเฮียนกอไก่สระอะสระอา
อ้าวลีโอไปว่าฟังเดี๋ยวเอาว่าเปลี่ยนฟังไปอยู่ทางหลังหมด
เขาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษาอ่านพอพึ่งพอผาปอปาตาตีสระอิสระอีสระไอไม้มา
มาม่วนที่เอาฟังลีโอว่าละทำลีโอว่าฟังเดี๋ยวนะทุกคน ยิบตัวเสียงมาอ่ะอ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮือไปไหน ว่าเป็นวัดเป็นไอขี้มูกย่อยแก
นี่เสียงเขาทางยิ่งเสียงตามผม อ้าว
เขาใหญ่มาแล้วเราเรียน
ยิงมั่ว โอ้ที่เป็นครูจะไหน ห้าเต็มเลย เอาไหม มันเนื้อผัดตายอย่าง เดี๋ยวมันกีตาร์เนี่ยเขาถ่ายเสียงมันได้ในบ้านนี่ เอาทางหน้าใหม่ขอฝากเปลี่ยนฟังอยู่มันรู้มั้ง อีฟ้ามันรู้มันรู้มั้งนะเอาไหม
พ่อแม่
มาไปเสียบกะโหลกเตี้ยคำเตี้ย อ้าว
พ่อแม่สั่งไว้บ่ฮือไปไหน ว่าเป็นวัดเป็นไอขี้มูกย่อยแก
เออจ้าไปเสียงดีเลยบ้านนี้ อ้าว
มันไปโรงเรียนมาเขียนทีแดงมาเขียนกอไก่สระอะสระอา
เออน่ะเอาเสียงเหินๆจะนั่นมันลงปีอ้าว
เขาใหญ่มาแล้วเราเรียนศึกษา หอพึ่งพอฝาปอปาตาตีสระอิสระอีสระไอไม่
จริงว่าบดจริงไปแล้วบดจริงว่าไปเลย ผมไปลูกกำพร้าไปเลยว่าให้ตาฟัง ตากระบาดในใจ อ้าว
ผมเป็นลูกกำพร้า แม่มาละนี
เออใจเสียงเนี่ย
แม่ไปมีก็ไม่ตั้งนา
เอออันกะ อ้าว
ละตัวผมเป็นลูกกำพร้า แม่ของลูกนาไปอยู่ตั้งใด
ลูกล่ามจะลูกหน้าลูก อ้าว
เขาใหญ่มาแล้วเราเรียน
ทำมาปิดมาติดตามอ่ะ
ปอปา
ก็มาได้เรียกมาได้เรียกเอาใหม่ เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาใหม่นะ